ความขัดแย้งระหว่างสยามกับเขมรสมัยลงแวกนะคะ เป็นความขัดแย้งอีกสมัยหนึ่ง โดยเน้นให้เห็นถึงการเจริญสัมพันธไมตรี และการกำหนดเขตแดนของอยุธยากับลงแวกค่ะ ในรัชกาลสมเด็จพระปรมินทราชาแห่งลงแวก กับสมเด็จพระมหาธรรมราชา แห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตีเมืองละแวกด้วย ซึ่งมีบทความดังนี้นะคะ ในสมัยละแวก พระบาทจันทราชา และพระบรมราชาที่ 4 ทรงได้ยกทัพไปตีปลดปล่อยเอาอาณาเขตภาคตะวันตก โดยทำการตีบุกจนถึงราชธานีอยุธยา แผ่นดินอาณาเขตทางตะวันตกของประเทศกัมพูชาได้ถูกปลดปล่อยออกจากกำมือสยาม ต่อหน้าสถานการณ์ที่หนักหน่วงแบบนี้ ได้ทำให้กษัตริย์สยามเปลี่ยนแปลงท่าที แล้วหันมาผูกสัมพันธไมตรีกับประเทศเขมรในปี 1574 การทำสัมพันธไมตรีนี้มีจุดประสงค์เพื่อแก้ไขพรมแดน